ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องติ Lego2 แล้ววันนี้ผมก็จะมาใช้ซุปเปอร์มาตรการสูงสุด ใน mod ตำรวจนะครับ แต่ไอ้นี่มันจะยืนเล่นโทรศัพท์ข้างสอนอทำไม ก็นะครับเราไป ใช้ซุปเปอร์มาตรการสูงสุดโค้ดแดงเลยดีกว่านะครับทุกคนไป ก็ผมได้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือชุดที่เอาไว้ไล่ล่าเหตุที่แบบ มันร้ายแรงที่สุด นะครับ โอเคแล้วก็รถนี่ครับรถของผมเอง C9 นะ C9 ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วคือจริงๆอะคลิปนี้ผมอัดไปรอบนึงแล้วแต่ คือเสียงไมค์มันปรับลงไว้แล้วมันไม่ได้ยินเสียงผมเลยก็มาอัดใหม่แล้วกันนะครับ คลิปนั้นผมใช้ R34 นะแล้วผมเสกให้ดูแล้วกัน R34 เป็นไง นี่นะผมรถ R34 เลย นี่ เห็นเราจะขับ C9 นะ ใช่ปะถ้าไม่ผิด C7 นี่ C7 C7 ไม่ใช่ C9 เป็น performance car นะครับ เรามาแต่งรถกันก่อนเลย อุ๊ ชิป หายแล้วอะไรวะเนี่ย ก็ผมจะเสกรถใหม่แล้วกันนะ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ โอเคนะครับอะไรวะเนี่ยรถติดเลย จอดบนฟุตบาทอะจอดในนี้ก็ได้นะเขาก็มีที่จอดดีๆนี่หว่า ทีนี้เราจะมารอเคสกันนะครับผม โอเคแล้วเรามีหน่วยเรามีงานแล้ว เป็นบุคคลติดอาวุธหนักนะครับโอ้โห นี่คือแบบเริ่มมานี่ก็ เจออะไรแปลกๆเลยล่ะ ไปเลยครับทุกคน ถนนมันจะบักนิดหนึ่งนะ มันไม่ค่อยสมบูรณ์อะนะ GTA ผมมันแบบ ไฟมันไม่ค่อยสมบูรณ์มันขาดบ้างหายบ้างนะ ขี้เกียจแก้แล้ว เอาเข้าไงอะพี่ผิดทางเหรอ ผิดทางโอเค ทำไมรถอันนี้มันขับยากจังอะ ฮะ ขับ3-4เหมือนเดิมดีกว่า ว้าว เดี๋ยว ผมลืมออกอาวุธ ผมลืมออกอาวุธ จี โอเคครับมี เราพบเห็น ชายหุ้มเกาะนะครับ ขอเรียกกำลังเสริมเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ นั่นมา
Backup needed in El Burro Heights. Assistance required in El Burro Heights.
ผมไม่ได้นั่นมาผมไม่ได้เบิกอาวุธมา
Backup required in El Burro Heights.
ใช่ ผมมีแค่ปืนพกเนี่ย มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมึงมาทำไม โอเคครับผมจะลอง เอาปืน taser ไปยิงใส่เขาดูนะครับว่าเขาจะ สะทกสะท้านไหม เฮ้ย สะทกสะท้านเหรอ อุ้ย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  มันยิงไม่เข้าเลยไงประเด็น
Attention, this is dispatch.
มันยิงไม่เข้าเลยไงประเด็น
Code 4, no further units required.
โอ้ my god อ้าว เดี๋ยวนะ โอเคครับ สเปกดาว เรียบร้อยนะครับ สเปกดาวสเปกดาว ขอดันลบไปนะครับ โอ้โห โอ้โห มาตรการสูงสุด โอ้โห ยกมาทั้งหน่วยทุกหน่วย ทุกบุคคลที่ไม่มีใครนะครับก็คือแบบ มาเคสนี้ทั้งหมดเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย โอเคแล้วเราไปเคสอื่นกันต่อเลยนะครับ อ้าวรถหาย รถอยู่นี่ แล้วต้องไปทำการเบิกอาวุธก่อนครับ โอเคเราไปเบิกอาวุธกันครับ รีบวิ่งไปเบิกอาวุธเลย เมื่อกี้นี่ เอ้า อันนี้คือปืนที่คนร้ายใช้นะครับ เทสหน่อยเทสหน่อย โคตรรัว สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ ขอเบิกอาวุธหน่อยครับ มันจะกระตุกนิดนึงครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร โอเคครับเราจะเอาโหลดเอาของหน่วยสวัสดนะครับนี่ โอเคครับตอนนี้แล้วก็ได้ทำการ เอ้าลืมกดอันนี้เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Thanks.
โอเคครับแล้วก็ได้โหลดอัพโอ้โหเบิ่มๆเลยครับตอนนี้เขามีอะไรให้บ้างยี่บอมก็อันนี้คืออะไร โอเค แล้วเคส
Got a disturbance in La
โอเคครับมี
Mesa.
เหตุแจ้งขึ้นมา เขาบอกว่าเป็นโค้ด2นะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย โหเมื่อกี้ชน รถพังหมดเลย ขออนุญาตซ่อมรถนะครับ ฮะ เขาอยู่ตรงไหนอะ เขาอยู่ข้างล่างเขาอยู่ใต้สะพานไว้ทุกคน อยู่ตรงรางน้ำเหรอ อุ้ยเกือบโดนรถไฟชนอะ ฮะ ด่ากูหมู ด่ากูหมูทำไมด่ากูหมูทำไม ด่ากูหมูทำไม
Attention, this is dispatch. No further units required.
ร้อยขาน้ำเลย ที่โด
Units, officer requesting backup.
โอเคครับมีเคสอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออ มันชนแล้วมันพังง่ายจังวะ เลี้ยวเลย นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม texture ผมมัน bug อะไรไม่รู้นะมันเกมจะระเบิดภายในเวลา5วินาทีนะครับ เฮ้ย เปิดไฟเลนทำไมเนี่ย ต้องไป เข้าวงล้อด้านหน้านะครับนี่ เป็น สะพานวนปะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ขอทางหน่อยครับ พี่หลบหน่อยพี่รถ กูพังหมดอีกแล้ว เอ้ยพี่ก็ขับดีๆดีพี่จะเบรกทำไม พี่จะเบรกทำเพื่ออะไร เขาอยู่แถวๆนอกเมืองตรงไฮเวย์นะครับตรงนี้เลย อยู่ตรงไฮเวย์เส้นออกเมืองอ่ะเอาพูดงี้เลย ยิง ขอทางหน่อยครับขอทางนะครับขอทางหน่อยครับ กูรีบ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  โอ้เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามทุกคน เราต้องหาที่กลับรถแล้ว อุ้ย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  เอา โอ้โอ้ อะไรวะเนี่ย กูไปเหินอะไรมาวะ ไม่รู้แต่อยู่ดีเราก็ได้กลับรถนะครับทุกคนเราไป จุดเกิดเหตุกันเลยดีกว่านะครับ ว่าไงพี่ พี่ว่าไงพี่
Dispatch, we have a suspect in a car. Dispatch, suspect located. Moving to engage.
โอ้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  แหลกแหลก แหลกเลยแหลกเลย เดี๋ยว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  โอ้ เฮ้เฮ้อะไรเดี๋ยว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  โอ้ยอะไรวะเนี่ย เกมค้าง
Attention, this is dispatch.
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยทุกคน โอ้ โคตรงงเลยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆเกมก็แหลกแล้วก็ plugin crash เอ้ไม่ใช่ mod LSPD crash นะครับทุกคน แต่ what ผมจะทำการกด reload plugin แล้วมันนั่นเลย ก็กลับเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมเปลี่ยนชุดนิดนึง ไปมาตรการสูงสุดเลย
Since report a 503 in Pillbox Hill.
ใครครับเป็นเหตุ pursuit นะครับผม อุ้ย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  เขาอยู่บนไฮเวย์หรือเปล่า โอ้ my god อยู่ที่ไหนอะ นั่นหรือเปล่าข้างหน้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 า ใครนับเราจะทำการเปิดใช้ มาตรการสูงสุด
Assistance required in Murrieta Heights.
มาตรการสูงสุดเลยแล้วกัน
Backup needed. Assistance required in Murrieta Heights.
เอา จะรีบติดทำไมยังไม่ได้ใช้อันนี้เลย
Dispatch, we got eyes. We're in pursuit.
มาตรการสูงสุด
This is Ocean One. We can get that. This is Albatross 3 headed towards suspect.
มาตรการสูงสุดเลยนะทุกคน
Assistance required in El Burro Heights.
สูงสุดแบบสูงสุดเลย นี่ไงรัดอะไรรัดอะไร
Helicopter backup needed
หน่วยซิล
El Burro Heights.
Dispatch, we got a visual on the perp. In pursuit.
รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยมันจะได้มัน มันจะได้มันขึ้นเร็วๆ มันจะได้มันขึ้น
Albatross 3 here.
กูชนแม่งเลย
Heading south.
ไป ไปให้ไปนะ ให้ไปนะให้ไปนะ ยังจะไปไหมยังจะไปหรอ โหอะไรอ่ะไม่มันเลย ฮะ
The suspect's on foot.
อุ้ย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 
Need backup!
ช็อตไฟช็อตไฟ
Down here!
ช็อตไฟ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  ช็อตไฟหมดแม็กไง ช็อตไฟจนหมดแม็กเลยอ่ะ คิดดู โอเคครับช่างมันครับอันนี้มันไม่ค่อยมันนะช่างหัวมัน
We have a Grand Theft Auto in progress in El Burro Heights.
โอเคครับ มีเหตุ มีเหตุมีเหตุมีเหตุ เป็น คันใหญ่นะเป็นรถคันใหญ่นะ หลบหนี แจ้งว่าเป็นรถคันใหญ่นะครับผม เหตุพิวสูตร last vehicle pursuit
Officers report a suspect resisting arrest in El Burro Heights.
ไหนอะ เฮ้ ต้นรถเป็นอะไร ไม่มันเลยไม่มันเลย ขอใช้ มาตรการสูงสุด โอเคโอเค ขอ
Assistance required in
กำลังเสริมหน่วยลาดตระเวนทางรัฐแล้วก็ท้องถิ่น
Row.
เคลียร์ทางทุกอย่าง
Charlie 4, roger that.
ขอหน่วยสวาทหน่วยซิล ขอ
Backup needed in Mission Row.
air support หน่วยซิลหน่วยรัฐทุกอย่างครับ
Helicopter backup needed in Mission Row.
ขอแบบ สูงสุด
Dispatch, we have the suspect in sight.
นี่คือซุปเปอร์มาตรการสูงสุดโค้ดแดง รีบเลยนะครับผมรีบเลยรีบเลย ซุปเปอร์มาตรการสูงสุดโค้ดแดงครับ สเปกอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับผม โอเค
Suspect has entered the freeway.
ไหนไหนไหนสเปก ไม่เห็นสักคน ไม่เห็นสักคนเลยข้างหน้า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  จอดด้วยครับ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  เฮ้ยขับเร็วๆหน่อย มันไม่มัน
Suspect is on foot.
สเปกลงรถครับสเปกลงรถครับโอ้ย
Dispatch, we got eyes.
เพื่อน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 ซับสเปกหลุดเพื่อนสเปกลงรถหนีเดี๋ยว
Hey, moron. Yeah, you.
Citizens report a 503 in Los Santos International Airport.
สเปก ขอหน่วยกำลังเสริมเลยครับ ขอหน่วยกำลังเสริม ยุทธวิธี
Assistance needed in
ทุกอย่าง ทุกหน่วย
Los Santos International.
ทุกหน่วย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 ด่วนด่วนด่วนทุกหน่วยเลย
Dispatch, we got eyes. We're in pursuit.
Assistance required in Los Santos International Airport.
โค้ดแดงเลยทีนี้โค้ดแดงเลย ทีนี้โค้ดแดงเลยทีนี้ โค้ดแดงเลย รถกูเป็นอะไรเนี่ย
East. This is Chopper 5.
ทำไมรถมันดิฟเกินไปละ ขอทำการเปลี่ยนรถนะครับผมแล้วก็ เราจะทำการวาร์ปไปเลย ติดสายไหมอ่ะทุกคน ไหนไม่เห็นมีซุปเปอร์มาตรการสูงสุดโค้ดแดงเลย
Assistance required in Los Santos International Airport.
ฮะ เอาไม้สุดเลย ขอ แบบสุด
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
ขอแบบสุดๆเท่าที่จะทำได้ เลย
Dispatch, we have a visual. Victor 13, we're at the little coffee shop around the corner.
หู frame ตก frame drop เลยทีนี้
Dispatch, perp in sight.
frame drop เลยทีนี้
Copy, dispatch. Adam 4 en route.
โอ้โห โอ้โห
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Frame drop เลยทีนี้ซุปเปอร์จริงๆซุปเปอร์มาตรการสูงสุดโค้ดแดง
On its way.
Backup needed.
ตั้งด่านนะครับตั้งด่านนะครับเราเจอ subject เรียบร้อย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 
I see the perp. We're in
subject เหมือนยางแตกเลย
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
โอ้โหโคตรแหลกอะ
Suspect is on foot. I repeat, on foot.
นอนลงไปครับ โอเคครับก็ขอจบคลิปนี้นะผมกับซุปเปอร์มาตรการสูงสุดโค้ดแดงแล้วก็เดี๋ยว ลาคลิปนะครับกับลาโลกพร้อมกันเลย See you.